ไปเห็นไปไหว้อิหยังต้นกล้วย
โอ้ย บ่ฮู้แล้วมันเห็นเนาะ
เห็น
แนมไปเฒ่านี่สิห้วยเฒ่าไม่นี่หยังละบาดนี้โอ้ยข้อยก็บ่จักแล้ว
กล้วยออก
หรือว่าห้วยเฒ่าเราฝันได้พระเนาะนั่น ก็ตื่นเช้ามาแนมโอ้ยก็เป็นจังซั่นหึ ข้อยก็เลยว่าเขาสิอยากมาอยู่นำอีกแล้วบ่พญานาคก็ได้ข้อยว่า
สิถือเลขอีกบ่นั่น
ฮะ
สิถือเลขอีกแม่นบ่
ว่าสิถูกแล้วเนาะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าอาจารย์ลำงวดที่แล้วเนี่ยฟันเนาะๆเลย
เออก็ข้อยก็ปั้นไปผัวฝรั่งล่ะไป
แต่ได้ผัวฝรั่ง
เออ
ไม่
อ้าวก็อยากกินหยังเขาก็ซื้อให้กินอยู่
เอาเพชรเขามานี่ดึกตัวนั้นออก
โอ
แต่ว่าเงินเขาบ่ให้ใช้เขาให้ซื้อกินอยู่กับ
้
อืม
บ้านผัวฝรั่งพุ่นละไป
อืม
เออ
โอ
แต่ว่าอ้ยากกินหยังเขาบอกปุ๊บเขาสิแล่นไปซื้อเลย
เอางวดวันที่หนึ่งนี่เจ้าฝันเราไปนี่
ฝันแล้วฝันตั้งแต่วันโกนพุ่น
ฝัน วันโกน ห่วยโกนมันก็ผ่านมาหลายมือเลยได้สัตว์
โอ้ยก็หลายมื้อแล้วเนาะ
ว่าความฝันสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
อันนั้นข่อยฝันว่าเห็นญาติพี่น้องข่อยตายนั่นล่ะที่ตายไปแล้วนั่น
ครับ
เออบัดนี้ไปข่อยก็เลยว่าห้วย แล้วแม่ใหญ่นี่ไปเอิ้นข่อยกลับบ้านข่อยว่าข่อยบ่กลับข่อยสิถามเลขแล้วก่อน
อ๋อถามกับเลขคนตายอ่ะ
เออ
ห่วย <laughs> เจ้านี่
แต่เราก็บ่ได้เรียนหนังสือเนาะข่อยก็เลยว่า คันมึงบอกเลขกูถือกูสิเฮ็ดบุญให้500เราก็เลยบอกบัดนี้เขียนบอกบัดนี้แล้วก็เขียน6ตัวนั่นล่ะ เลขมันก็สีแดงอยู่เด้ โอ้ยมันสิจำได้บ่ฮือเนาะ เอ้ยแต่ว่าเราก็อ่านให้ฟังอยู่แต่เฮาจำบ่ได้
โอ้ยตานายหลาย
ก็เลยจำได้อัน3ตัว
จำได้สามตัวเอาก็ยังดีตัวสั่นยังจำได้อยู่
เออจำได้3ตัว
ว้ายเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายมัน
ห้วยจักไทยจักนาแล้วบ่รู้แล้ว
จำได้แต่ว่าจำได้
เออ
<laughs>
แต่เลขมันก็สีแดงอยู่เด้
แม่นบ่
เออ
ว้าย
แต่ฝันเห็นอยู่ในอันนี้มื้อนั้นมันเลขมันบ่แดงมันก็ยังออกเสยอยู่
เออ
อันนี้แฮงแต่แดงแต่ว่าโอ้ย
แดงจึงคืนเลย
สิได้เฮ็ดบุญให้เขา500อีหลีตัวนี้ข่อยก็คิดอยู่ในใจข่อยนะ
<laughs> เนี่ยสิเฮ็ดบุญ500ยังคิดยากอยู่นี่นี่
เออ
เออ
ก็ค่อยว่า
<laughs>
แต่เมื่อวานก็ไปเฮ็ดบุญอยู่
เงินเดือน เท่าไหร่เงินเดือน600
เงินเดือน1,400ทั้งหมดบ่ตัวดอกเอาก็พิการนำเนาะ
1,400 อ๋อพิการนำเออยังเหลือเฮ็ดบุญ500เออ
เฮ็ดบาปเนาะ
เออ เออ
แต่ก็ซุมื้อนี่เจ้าของก็อดข้าวอดน้ำบ่อยากอยู่นี่
ถ้าคนปะเข้ามื้อใดละมื้อนั้นเด้อยาย
โอ้ยช่างมัน
ได้จี้แท้
บ่ข่อยปลงหมดแล้ว
ปงมาแล้ว
จีก็จีโลดเออบ่ได้ย้าน
บ่ได้ย้าน
บ่ย้านแล้ว
เออ
จีก็จีโลดจังได๋ก็ต้องได้จีคือเก่าอะล่ะ
แม่นบ่
เออ
เออนะครับอย่าฟ้าวได้จี้เด้อถ้าเจ้าถือจี้เร็วน่ะข่อยสิบ่มีบุคคลมาสัมภาษณ์นะ
บ่ได้คิดหลาย ข่อย เคยบอกหมู่เจ้าแม่นบ่ล่ะ
ว่า
นี่วันที่1สิงหานี่วันเกิดข่อยบ่ดี
แม่น
วันที่1 สิงหานี่
อืม
เออ
บ่ดีเลยค่ะว่าให้ระวังเดือนนี้ไว้คันเดือนนี้สุดแล้วก็สิอยู่ได้โดนเติบอยู่
อ๋อ
คันเดือนนี้บ่สุดก็ จักสิเว้าว่าจังไดเนาะ
เจ้าสิตายวันที่1นี่บ่ตายวันเกิดเลยบ่
โอ้ย บ่แล้ว มันก็บ่แน่บ่าวทีเอ้ย
โอ้ย เห็นแล้วคือสิว่าเห็นหน้ากันหลัดๆ
ก็เกิดวันที่ 1เนาะ
เออเอา
เดือนสิงหาพอดี โอ้
อย่าเว้าเรื่องตายดอก มันหดหู่หัวใจ
จังได๋ก็ต้อง
เออมันตายทุกคนนั่นแหละ
ทำใจ
เออ เอาเว้าเรื่องเลขแดงจึ่งขึ่งก่อนฮะเนี่ย
อ้าว ก็ยังว่า 828 ยังว่า
อ่ะ แดงจึ่งขึ่งนี่ 828
828
โอ้
เลขเบิ้ลเลยยังว่า
828 ตั้งแต่ต่องวดเนาะ
เออ บัดนี้ก็เลย โอ๊ย สิเขียน เสี่ยงให้ซื้อนำแม่ใหญ่นั่นล่ะ เสี่ยงไว้เบิ่งก่อน แต่ฟ้าวใส่จำนวนเงินเด้อ คือว่าข้อยเสี่ยงก่อน <laughs> ลาวก็ เออ เออ เออ
อ๋อ
เสี่ยงเบิ่ง
เสี่ยงเบิ่งไปซื้อไว้แล้ว
เออ
ให้เจ้า ให้ผู้ขายนั่นเขียนไว้แล้ว
เออ
แต่บ่ อย่าฟ้าวใส่จำนวนเงิน
เออ
ฝันอีกบ่ฮะเนี่ย
เออ ฝันตัวเนาะ
แม่นบ่
ตอนกลางคืนฝันว่าอันได้ปลาเขาเอามาให้เต็มอยู่ แต่
ห่วย
มีแต่ปลาขอตัวใหญ่ๆซ้ำ
โอ้
เขาเฮ็ดแดดเดียวมาให้อยู่จั่งซี้
โอ้
ข้อยถือสองมือนี่เว้ย คือสิให้หลาย แต่ข้อยสิเอามือใดเนาะกินข้าวบาดนี้ ข้อยว่า
เออ
ข้อยวางลง ของย้านเขาลักของข้อยเนาะ
<laughs>
ข้อยก็เลยเอามาฮ่วมมือเดียวนี่ กับมือนี่ก็จับข้าวกิน แล้วข้อยก็มาจับอันนี้อีก เพราะว่ามันหนัก ปลามันหลาย
ห่วย
บัดนี้วันโกนเด้นี่ฝันนี่ วันพระใหญ่บัดนี้ มื้อนั้นฝันว่าพาพ่อใหญ่ลำขับรถไปไสบุ เพิ่นว่าให้ไปแกะศพ
เออ
จากโลง ก็ไปฮอดพอดี เขาก็ดึงโลงออกมา เขาก็ดึงศพออกให้เขานี่ไปแกะ อันนี้ก็ เฮ้ย ข้อยบ่อยู่ดอก ข้อยว่าย้านเหยียบลูกตาย นั่นล่ะ ฝันสองเทื่อ
ฝันสองเทื่อ
เออ วันโกนกับอัน
วันพระ
เออ วันโกนนั้นมันแบบว่ามันฝันได้ปลาพร้อม แต่วันบ่แม่นวันโกนนั่น ข้อยเลขออกปุ๊บ กลางคืนข้อยก็ฝันเลยเนาะ เฮ้ย ผีบอกเลขส่ำนี้ ยังมันโง่จำบ่ได้เนาะ ข้อยตื่นมา ข้อยตื่นมา เฮ้ย เพิ่นบอกเลขอีหยังเนาะ ข้อยพยายามคิดอยู่ซั่น เฮ้ย ตัวใดนี่ เลขกระแดงเขา
เอ้ย เลขกระแดงผอง
เออ เออ ก็ว่า เออ ตัวใดเนาะ บัดนี้นอนหลับตาหลับไปหลับมา เออ จำได้อยู่ 828
เออ ก็ยังดี ยังจำได้อยู่
เออ โอ้ย เลขฮอดหกเลขพุ้น
โอ้ แสดงว่าไอ้มื้อวันโกนนี่ ฝันนี่ เอาเลขไปให้เจ้ามือเขียนให้นี่
เออ
มาฝันว่าได้จับปลา แล้วก็ได้กินข้าว
แม่น
ว้าย มันเข้าทางเลยตัวนี้
บัดนี้ก็เทื่อที่สองก็ฝันอีก ฝันว่าพระอาจารย์ล่ำไปเอาศพออกจากโลง
ได้อ่านทำนายฝันเนี่ยบ่
เฮ้อ บ่ได้อ่านเลย
เอาศพนี่ มันเพิ่นหมายความว่าจังได๋ ฝันดีบ่
โอ้ย จักแล้ว เอาศพออกจากโลงมาแกะสลักเนาะ มันก็สิดีอยู่ตัวเนาะ
เอามาแกะสลัก
เออ พุ่นผู้แกะพุ่น เขาให้ชำแหละเนื้อออกให้หมดเลย เหลือแต่โครง
โครงกระดูก
มัน เออ เอ้ย แต่ว่าข้อยบ่อยู่นำดอก
ข้อยบ่อยู่นำดอกว่าซั่
คือฝันลักษณะนี้ โอ้ย ตายเนาะ
มีอีกบ่ ซ้ำนี่นี่เม็ดเดียวนี่บ่ สามตัว
ก็เม็ดเดียวนี่ล่ะ
แม่นบ่
เออ วันนี้ก็บ่มีเลขเลย ได้แต่เม็ดเดียวนั่นล่ะ
ตัดสองตัวให้เพิ่นแหน่ซั่นนะ เอาสิ
ได้เม็ดเดียวนั่นล่ะ
เอา 88 กับ 28
แต่ว่าบ่มีเลขตัวใดเพิ่มเด้ มันฝันได้ซ้ำนั่นล่ะ นอกนั้นก็มีแต่ฝันได้เนาะ
ครับ เอาโชว์เลขให้เพิ่นแหน่
แค่นี้ก็จบตัว ที่จังคันบ่เข้าก็คือบ่เข้า
828 แล้วก็ 88 กับ 28 เนาะ
ส่ำนั่นล่ะ
ส่ำนี้ อ๋อ ครับ
มัน อันนี้ที่มันบ่ได้เสียเงินหลาย
มักตัวใดที่สุดเหรอ ยายสวย
นี่ว่าข้อยเอาตัวนี้
มัก 28
ใส่ เอา ยายสวยหันหน้ามาทางพี้แหน่ ขอถ่ายรูปแหน่ โอ้ นี่ ไผ เอาหันหน้ามานี่หน่อยนึงนะ
มัก โอเค 28
แต่ว่าเบิ้ลก็สิบ่ได้เด้อ เบิ้ล
เป็นหยัง
มันสิได้อยู่สองตัว เพราะว่าเฮาจำบ่ได้เนาะ ที่อยู่จำได้ 828 นี่ก็บุญแล้วก็มันออกเบิ้ลนี่ก็ผูกคอตายโลดบาด
แน่ ยาสาวผูกคอตาย ข่อยมีหม่องเอาเลขอีก
มันสิได้เสือกบ่
สิได้เสือกอีก เอา
ไม่ ยายสวย ครับ ไม่ชอบเบิ้ลบ่
อย่าเด้อ อย่ามาประพฤติแถวนี้เด้อ
ได้เอาเสือกไปได้
เอาเสือกเอาเลขต่อเลยแหล้ว
โอ้ย เอาต่อบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เด้อ
ครับผมเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณยายสวยนะครับ ที่ได้มาเว้าความฝันแล้วก็แบ่งปันตัวเลขให้กับ FC ท่านผู้ชม เอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับ ย้ำว่าตัวเลขทุกตัว
คันมักก็ซื้อ บ่มักก็
ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ ครับ ขอบคุณเลยยายสวยหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยายสวย ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆ คันบ่มักก็